ตลาดเช้าอำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี บรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่ตลาดนัด ยามเช้าอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี เป็นตลาดยามเช้าๆนะครับที่ผู้คนไม่มากมายนัก อำเภอท่าช้างเป็นอำเภอสงบเงียบครับ แล้วก็มีประชาชนจำนวนไม่มากครับบรรยากาศยามเช้าๆที่ตลาดนัดแห่งนี้ มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อสินค้านะครับราคาย่อมเยา บรรยากาศดีครับ กับร้านค้าร้านขายที่เป็นมิตรกับประชาชนทุกคนครับ
เปิดเนี้ยมีเปล่า โอ้ นี่นะครับเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดแล้วขนมที่อร่อยที่สุดแล้วในเมืองสิงห์อ่ะ ถ้วยฟูอะไรนะ
ถ้วยฟูน้ำตาลสดจ้ะ
ถ้วยฟูน้ำตาลสดครับดูแม่ค้าด้วย นี่สวยครับ
จ้า
อร่อยครับที่นี่ที่เดียวนุ่มหอมหวานอร่อย
เปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับประมาณตีสามตีสี่แม่ค้าแม่ขายมาแล้วนะครับ และในช่วงประมาณเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาตลาดก็วายครับ ท่านใดอยากจะมาจับจ่ายซื้อสินค้าบริเวณนี้ครับเรียนเชิญครับบรรยากาศดีครับ สินค้าราคาย่อมเยา ที่ตลาดอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี